เดินทางออกจากเมืองหินเหิบ ออกจากโรงงานตีห้าครึ่งครับ พาไปชมทะเลหมอกครับวันนี้ ทะเลหมอกทั้งเขา เขาพระ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่ง ก็บ่ถือว่าหลายครับหมอกปกติเนี่ย ถ้าออกประมาณ ตีห้าหกโมงนี่ออกมาบ่ได้เลยนะครับ หมอกมันหลาย บ่เห็นทาง แต่ว่าวันนี้ก็สิมีก็มีอยู่ทั้งเขานี่แหละครับ ถ้าไปข้างหน้าครับเห็นอยู่นะ บนเขาพระ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อากาศดีครับอากาศดีสปป.ลาวนี่ถือว่าอากาศดีครับ ตอนนี้ขึ้นเขาพระครับ ชมทะเลหมอกครับ ขึ้นมาที่เกียร์สาม ลงที่เกียร์สี่ครับ ซับช่วย ซับซับ เกียร์ห้า ซับซับ ตรงถนนที่เปียกๆนี่มันเป็นรถ รถอยู่สปป.ลาวเพิ่นสิลงเขาแล้วเพิ่นสิ เอาน้ำมาสีดใส่ล้อนะครับถนนมันเลยเปียก สาธุเดินทางปลอดภัยไปรอดมารอดครับ เหมือนเดิมครับ เคยแวะนี่ก็แวะนี่ตลอดครับ ต้องแวะปรึกษากันก่อนว่า ไปกินข้าวไส แต่ว่ามื้อมื้อคืนน่ะอัดคลิปเป็นเฮ็ดต้มไก่แซ่บแซ่บครับ เสียที่ โทรศัพท์ไอ้กล้องมันเป็นหยังบ่นี่ครับมันลบแหมโอ้เสียดายคลิปครับ แซ่บแฮงแต่ว่าเหลืออยู่ครับ เหลือแต่ตอน น้ำเบิด <laughs> ตอนเช้านี่สิไปอุ่นกินไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปอุ่นกินไหมแซ่บจนนั้น ยางนาหัวน่ะยางนาหัวเฮ็ดอยู่หั่นนะครับ ยางนาหัวต้องเฝ้าไปป่า เห็นยางนาเจ้าของหัวนั่งหัวลอยแห่ๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปเมืองครับ ตอนนี้ปรึกษากันก่อนครับว่าจะเอายังไงครับ เข้าห้องนงห้องน้ำพร้อมปั๊มบริปั๊มเพิ่นบริการดีดีครับปั๊มนี้จอดประจำครับ เดี๋ยวรอเพื่อน เพื่อนร่วมเดินทางก่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทครับ ผมมีข้อ ข้อสงสัยข้อหนึ่งครับ ผมสังเกตว่าปั๊มปตทอยู่สปป.ลาวนี่ ส่วนมากกัน มันสิบ่ค่อยมีรถมาจอดไหมครับ เนี่ยช่วงที่ที่ผมหมู่ผมจอดนี่ บ่มีนะเขามายามเช้านี่จอดได้ตลอดเดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นว่า เออเพราะว่าปั๊มตัวนี้มันจะเป็นแบรนด์น่าสิเป็นแบรนด์อยู่ อยู่เมืองไทยเอาแบรนด์เมืองไทยเพราะว่ามันเมืองไทยมันหลายเนาะแล้วก็สิเป็นปั๊มปั๊มแบรนด์เพิ่น คือปั๊มสีเหลืองๆนั่นผมก็บ่ฮู้ว่าแบรนด์ของ ของอีหยังเนาะครับแต่ว่าที่ที่แน่ๆนั่นคือว่ามันสิมีรถเข้าจอดเข้าหยังเต็มละรถบรรทุกมันสิเข้าไปจอดส่วนส่วนหลายมันสิเข้าไปจอดของปั๊มเพิ่นเนาะ แต่ว่าปั๊มปตทนี่สิบ่ค่อยมีแหม มันสิโล่งครับนี่สังเกตได้เลยครับโล่งเลย แล้วห้องนอกห้องน้ำนี่ก็สะอาดครับมาตรฐานคือกันเลยครับร้านอาหารอีหยังก็มีคือกันกับเมืองไทยครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามน้องพอดีมีรถ รถ รถพุ่มพวงมาขายครับ เรื่องรถพุ่มพวง โอ้รถพุ่มพวงรถพุ่มพวงเอาอันนี้ไปยังล่ะเฮามา สบายดีสบายดี
จ้า สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงด้วยจ้า
รถพุ่มพวง
จ้า เหมือนเมืองไทยจ้า
มีมีหยังขายเนี่ย
มีทุกอย่างค่ะ
ข้าวมีไหม
หมู ข้าวไม่มี แต่ข้าวอยู่บ้านนู้น
บ่
ใช่
ข้าวเปียก
มีแต่อาหารจ้า
ข้าวเปียกข้าวเปียกคอยสงสัยว่าข้าวเปียกนี่
ไอ
นี่บ่ข้าวเปียก
ใช่ที่ที่ไทยเขาเรียกว่าก๋วยจับยวนไง
ก๋วยจับยวน
ใช่
อ๋อแต่ว่าก๋วยจับยวนอยู่เมืองไทยมันคือเส้นหน่อยแท้มันสิเป็นเส้นแบบขนาดนี้เนาะ
โอ้ย มันมีหลายเส้นจ้า มีหลายเส้นจ้านี่นี่นี่ใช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 ่
นี่นี่เส้น อ่าเส้นขนาดเนี้ย
มันมีหลายค่ะ มีหลายสนิทที่ราวเนี่ยเยอะ
อืม
ผู้สาวก็เยอะ คนแก่ก็เยอะ
บ่
มันก็แย่
โอ้บักขามอีหยังครับนี่บักขามเนี่ย
ความหวานจ้า
ความหวาน
เอาบักขามหวานพันธุ์อีหยังขึ้นหน่อยหน่อยเถอะ
โอ้ยบ้านค่อยมันหน่วย
พันบาน
โอ้ย มันไม่ใหญ่หรอกเขาเอาเล็กๆเขาไม่ชอบตัวใหญ่
โอ้ แสดงนี่ผมเคยถามแม่บ้านอีก
เหรอ
ที่เขากาครูเจ้าเพิ่นว่าเจ้านี่เคยไปเฮ็ดไปอยู่เมืองไทยมาก่อนแม่นบ่
เหรอ ใช่ค่อยมาต่อพาสปอร์ตแล้วกลับบ่ได
โอ้
ค่อยก็เลยเพื่อนค่อย
้ไปอยู่เมืองเมืองไทยมากี่ปีอยู่เมืองไทยมากี่ปี
โอ้ ย สงสัยจะยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ยี่สิบกว่าปี
ไปตั้งแต่ลูกสองขวบ
โอ้พอดีแล้วผมผมมีข้อสงสัยผมอยากถามว่า
ถามอะไรคะ
ปั๊มปตทนี่มันเป็นแบรนด์ของเมืองไทยแม่นบ่ครับ
เมืองไทยมาประมูลโดยเฉพาะค่ะ
อ๋อแล้วมันจะมีปั๊มสีเหลืองๆตอนนั้นมันสิเป็นแบรนด์ของอีหยัง
มันเป็นพวกปั๊มพัดปั๊มอะไรก็ไม่รู้
อ่าปั๊มพัดเนี่ย
เออ
เป็นแบรนด์ของ
มันเป็นของคนลาวเอง
อ๋อแล้วส่วนมากเนี่ยผมสงสัยว่า
อันนี้
มันสิบ่ค่อยมีรถเข้ามาจอดหลายปานใดเด้ เพิ่นบ่เพิ่นบ่นิยมอันปั๊มปตทที่คนสปป.ลาวเนี่ย
โอ้ยเขากับนิยมนี่แหละจ้ะ
อยู่สปป.ลาวเพิ่นเอิ้นอีหยังอันนี้
อันหัวหน้าทีมงานอยู่ในปตท
เขาเรียกว่ากัปตันบ่
นะ
กัปตันคือกันบ่
กัปตันคืออันนี้ นี่กัปตัน
อ๋อกัปตันคืออันนี้อันนี้คือ
อันนี้หัวหน้าผู้จัดการ
หัวหน้าผู้จัดการอ๋อ
หัวหน้าผู้ถือ ผู้จัดการปั๊ม
แล้ว
ผู้จัดการปั๊ม
ใช่ เอารอดมานี่
เจ้าใช่แล้วบ่ เอาเอาเลยครับเอาเลยเดี๋ยวพอดีเสียให้ลูกพี่แล้ว
กินฟรี กินฟรีนะจ๊ะ
หัวหน้าปั๊มอันนี้นะหัวหน้าปั๊ม
มาจ่ายให้
เราจะเอาอันนี้เราจะไปทำส้มตำ
โอ้บรรยากาศดีครับม่วนเลยอยู่สปป.ลาวนี่
อืม
ม่วนม่วนครับ
ม่วนหลายเนาะ
ผมเข้ามาเดินทาง มาเฮ็ดเวียกเดินทางที่สปป.ลาวนี่ผมมักเลย เออ
มากะมาอยู่สิ
เมาเลยด้วยเมาหมดนี่เลยดูที่เมือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะทำส้มตำสู่กินนี้
ไหนเอาไว้ไหนเอาวันไหน
วันนี้ตอนนี้เลยนะ
เอาจริงเนี่ย
ใช่ ไม่ได้โกหก
โอ้
พูดเรื่องจริง
ถือว่าเคยไปอยู่เมืองไทยเนาะเขามา
ใช่
เป็นเป็นจังไดความรู้สึกที่มีคนไทยเข้ามาวิ่งในสปป.ลาวเนี่ย
มันก็ดีไง
มันดีเอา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 จริงว่าอีหลีว่าจากนี้สิไปไสบ้านเนี่ย
พูนสุดบ้านเลย
เนี่ย พุ่น
บ้านไหน
เขาเข้าไปพุ่น ตีนภูเขานู่น
อ๋อ อ๋อตีนภูเขาเนี่ย
เลาะตีนภูเขานู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านมันหลายบ่ทางไหน
ใช่ มันมีหมู่บ้าน
หลายบ่ มันมี
เขาเอิ้นเขตนั้นเขาเอิ้นเมืองสังทองเลยเนาะ
เมืองสังทองมันมีแบบสิว่าส้นเผามีบ่ครับอยู่แถวนี้
แม่น มีค่ะมี มี
ส้นเผาต้นนี้มันสิเป็นส้นเผาอย่างนี้นะ
แม่นชนเผ่า
เอ้าสังขยามันคือเป็นเข่าแบบจังซี่
เขาเป็นข้าวสีเขียวไง
เข้าเข้าเข้าเมาบ่
ไม่ข้าวเขียวคือข้าวใบเตยไง
บ่เข้าไว้เตยโอ้
อื ม
ห่อละเท่าไหร่ครับนี่ไปซื้อห่อละเท่าไหร่
ห่อนี่วะ
สามห่อยี่สิบ
เออขายขายขอที่ซื้อ
สามห่อยี่สิบ
สามห่อยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบบาท
<laughs>
<laughs> เอาเสร็จล่ะผู้ใดล่ะ
เอาแล้วแม่ผู้ใดที่เอาเขาที่จ่ายให้นี่
จ่ายแล้วเด้
ใจแล้วบ่โอ้โดยโดยโดยขอบใจสั่นใจให้น้ำแน่สั่น
ว้ายบอกว่าอย่าอย่าพึ่ง
<laughs> เรียกเนี่ยคนไทยเขามา
กินเลิศ อันเงินไทยเนี่ยแค่ร้อยเดียวกินไม่หมดหรอกบ้านเรานะ
อืมว่าไป
ใช่
ผมก็แปลกอีกอย่างหนึ่งว่า เงินร้อยหนึ่งแลกสามหมื่นถ้าเงินพันเงินพันหนึ่งคือแลกแลกได้สามแสนห้า
อันเยอะอยู่
เนี่ยพอกินอยู่สองคำ
สองคำ
เงี้ยแบบไหน
ไง
ใหญ่
เอาภาษาอย่างนี้เงี้ยเนี่ย
ภาษาลาว
เอาไทยทง
ไทยยังก็
ภาษาไทยทง
ภาษาลาวภาษาภาคภาคกลาง
เออมา
เงี้ย
มันเยอะ
มันเงี้ยโอ
ใช่เขาเรียก้มันเยอะก็เรียกว่ามันใหญ่
โอ้แบบคล้ายๆกับภูไทยพี่เริ่มบ่
โอ้ยแบบไทยอันไทยอย่างว่าเขาไปเที่ยวทางเชียงรายเชียงไฮ้เชียงตุงไปพุ่นนะ
อ๋อภาคเหนือ
เออแม่นพี่เลออ่อนะ
เออพี่เริ่มมันอยู่เนี่ยสกลนครนี้
เออมันก็ออกสกลนคร
เดินทางแล้วครับ ละละเละๆโอ้ย สวยแล้ว เกือบแปดโมงแล้ว สวยกว่าทุกวันสายกว่าทุกวัน ไปเด้อไปเด้อ ผู้ใดจะไปเมืองผู้ใดจะไปเมืองไทยผู้ใดจะไปเมืองไทย ผู้ใดอยากไปเที่ยวเมืองไทย มากับมาการอัธยาศัยเพิ่นดีเนาะ โอ้น้ำมันแพงๆครับ ค่าส่วนหมื่นกว่าครับ แอดสั่ง หมื่นสาม หมื่นกว่านี่ก็ตกสี่สิบกว่าบาทเลยครับ สี่สิบกว่าบาทราคาน้ำมัน ไปแล้วครับผมบาทนี้ต่อจากนี้ไปสิพุ่นละเดินทางต่อหน้าด่านครับ บรรยากาศการเดินทางที่สปป.ลาวก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ